ติดต่อกันว่า
บักเต้าก็ตีอยู่หั่นน่ะคือบ่เห็นเส้น
บ่เห็นบ่นี่นะ โอ้ยเว้า
ร้อนนะเฮ้ย
ก็ตีเป็นเลยเนี่ย บ่เห็นบ่นี่นะ ไปหาไม้ไว้ เร็ว
โอ้แม่นมาหายสั่งไฟจ้า
แม่ยังบัดนี้คือบ่เอาเสียงค้ำให้บัดนี้ผู้หนึงน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำ
บ่เข้าซ้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ่ได้การนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวเข้าครับ
เออ
เดี๋ยวเป่าครับ
โอเค
ติดมุม หลอน
มุมนี่เนาะ
อืม
ตัวนี้เออมุมนี้
เฮ้ยเหรอ
เออ
เสียงหลาย ข้อมัน
เอามาเลย
แม่นเนี่ย
มันเหมือน
เมื่อยเลย
ร้อนแล้วก็เปิด
มันเป็นคนนี่มันฮ้อน
54
โอ้ยขับเว้นฮ้อน มันยากเลย
เปิดแอร์แล้ว
โลกกับหมวกมันง่าย
พอเงิน10 บาท
ไม่ข้อกับว่า กูก็จะโอนเงินทำมัน
ร้อนเนี่ยเปิดแอร์แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่เช้า
ไม่หมดตาต้องดูประเทศสาขา
มาให้บางอย่างเก็บ แล้วบางอย่างนะเห็นงมไปงมไปบ่บอกบ่ไปได้หมอนั่นก็เด็ก
มันเอาเงินพูดถึงเลย ท่านที่ไหน
เออ
งั้นสิไปใส่ฟ้าใส่ปื้อใส่หยังกู
นี่นะจ้าพ่อใหญ่แล้วได้เงินยูทูปแล้วเอามาตีฝ้าทาสีจ้ะ
ผมเยี่ยง ผมจักผู้ใหญ่นะ
อันของพ่อเวียงเพิ่นได้เงินยูทูปเด้อค่ะ เพิ่นเอามาตีฝ้า และเพิ่นก็ทาสีจ้ะ นี่เด้ พ่อเวียงเพิ่นได้เงินยูทูปค่ะ นี่นะจ้า พ่อเวียงเพิ่นได้เงินยูทูบเพิ่น ตั้งแต่มกรามานี่แหละเพิ่นก็ได้ประมาณ วาง 2-3 หมื่นนี่แหละจ้า 30,000 เพิ่นก็เลยมาตีฝ้าจ้างเขามาตีฝ้า แล้วก็ทาสีบ้านจ้ะ เพิ่นทาสีแล้วเลยเด้อจ้าบัดนี้ ติดไฟพร้อม สร้างไฟก็มาติดไฟให้แล้วจ้า
ตีไปโค้งไปมันสิบ่แล้วแล้ว
โอ้ พ่อใหญ่มานอนสบายแท้
ไฟก็เปิดได้กว่า ว่ามา
นี่คือบ้านพ่อเวียงเด้อค่ะ เพิ่นได้เงินจาก YouTube เพิ่นเลยมาตีฝ้าจ้ะ
บ้านก็เถียงนาข่อยแท้ๆ
อันนี้คือบ้านคือเถียงนาพ่อเวียงค่ะ เพิ่นได้เงินจาก YouTube เพิ่นก็เลยมาตีฝ้าเดินสายไฟหลอดไฟจ้ะ บัดนี้พ่อใหญ่ก็มานอนเบิ่งแล้วจ้ะ
เล่นยูทูบได้เงินอีหลีเด้อค่ะ
ได้อีหลีเด้อจ้าเล่น YouTube นะ
ช่องพ่อเวียงแอนแม่ช่องพ่อเวียงและแม่พร ว่าไปทำไม YouTube ช่องพ่อเวียงและแม่พรว่าไปนะแม่
พ่อใหญ่เวียงแล้วเล่น YouTube เด้อจ้า ช่องของเพิ่นน่ะติดตามชมได้เด้อจ้า ช่องพ่อเวียงแอนแม่พรเพิ่นว่า
ถ้าว่าแอนก็ว่าและโลด ช่องพ่อเวียงและแม่พร
ช่องพ่อเวียงและแม่พรจ้ะ ติดตามชมได้เปิดเบิ่งของพ่อเวียงเด้อค่ะ นี่คือเงิน YouTube เพิ่นเอามาตีฝ้าจ้ะอยู่เถียงนาเพิ่นนี่ เพิ่นเถียงนาแหละเพิ่นปลูกเป็นบ้านหลังน้อยๆแหละบัดนี้ เพิ่นก็เลยมานอนเบิ่งแหละจ้า นอนเบิ่งเขาตีฝ้าทาสีจ้ะ เพิ่นน่ะเพิ่นมีความสุขได้พ่อเวียงนะ
บอกแน่ห้องนี้ชวนฝูงมาเยี่ยมมายามได้มีที่ให้นอน
แม่ไผสิมาเยี่ยมเจ้า
โอ้ยชวนฝูงเว้ย
เด้อจ้า อย่าลืมติดตามพ่อเวียงและแม่พรเด้อจ้า พ่อเวียงเราเล่นได้อีหลีเด้อจ้า เป็น ยูทูบเบอร์เลยได้จ้า นี่คือพ่อเวียงเนี่ย ผลงานของพ่อเวียงเพิ่นได้ พอดีปีนี้แต่มกรามานี่กับได้ร่วมยอดแล้วกับประมาณ 30,000เด้อจ้า ได้แค่นั้นแหละเพิ่นก็เอามาตีฝ้า จ้างคนมาตีฝ้าทาสีจ้า